นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ นี้แผ่บุญให้แม่ตะเคียนที่วัดพญาธรรม และขอ แผ่บุญให้กับแม่พระธรณี ขออัญเชิญพระแม่ธรณีนี้ เปิดทิศเปิดทางเพื่อการแผ่บุญของลูก ถึงแม่พระถึงแม่ตะเคียนทุกองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณ วัดพญาธรรมแห่งนี้ในวันนี้สำเร็จ โดยฉับพลันทันใดด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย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  นะโมโพธิสัตโตวิริยะทะโลนะโมโพธิสัตโตวิริยะทะโลนะโมโพธิสัตโตวิริยะทะโล นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเทลังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิ สัพพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเทลังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทังสีวาลีจะมหาเทลัง อาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธาธัมมาสังฆปูเชมิ บุญสำเร็จแล้วนะคะ แม่จ๋าวันนี้ลูกมาแผ่บุญให้แม่นะคะ ขอให้แม่ปรับภพภูมิที่สูงขึ้นนะคะ ขอบารมีของแม่จงแกร่งกล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุสาธุค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ